โอเคค่ะ เป็นยังไงบ้างคะดำน้ำทุกไดที่เราได้ดำมามีใครชอบไดไหนมากที่สุด ต้องเริ่มที่ผู้อาวุโสในการดำน้ำก่อนแล้วกันนะคะพี่นัท
ใช่อ่าฮะ
เรียกซะแก่เลยนะครับ
ค่ะ <laughs> พี่นัทชอบไดไหนที่สุด
จริงๆแล้วที่นี่ผมชอบหลายจุดนะ
ค่ะ
ชอบที่สุดเป็นจุดที่เรียกว่า Deacon Reef ครับ
ไอ้ปะการัง
อันแรกๆใช่ที่มันเป็น
sea fan ใหญ่ๆด้วยคะอันนั้นคะ
แนวน้ำตื้นแล้วมันมี sea fan ขึ้นอยู่แล้วก็มีฝูงปลาเล็กๆเยอะมาก
อ๋อ
แล้วก็ที่ผมตื่นตาตื่นใจมากที่สุดก็คือลงไปเจอฝูงแมงกะพรุนเป็นแบบ
อ๋
เป็น
อ๋อ
หมื่นๆตัวเป็นพันตัว
อ
เออ
มันน่าตื่นตาตื่นใจมากครับ
มันเยอะ มันแล้วอีกอันหนึ่งอะคะ
อีกที่หนึ่งที่ผมชอบคือลาวาดี้
ที่หาดทรายดำหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ หาดทรายด
หาดทรายดำ
ครับ
หาดทรายดำใช่ไหมคะ
ำหาดทรายดำที่ลงไปแล้วแบบ เราจะเจอสัตว์ตั้งแต่แบบความลึกประมาณ1 เมตรลงไปถึง
ค่ะ
ใช่
เรื่อยๆเลย
ทั้งๆที่มันเป็นหาดทรายเล็กๆแบบ
ครับ
ใช
ไม่มีอะไรเลยแต่มันมีของเยอะมากเลยนะ
่ โอ้โหสัตว์ประหลาดเพียบไปหมดเลย
สัตว์เล็กๆเยอะมากเลยนะฮะ
เออเยอะได้ภาพสวยๆมาฝากคุณผู้ชมเยอะแยะเลยค่ะพี่
ใช่
ที่นี่เจอปลาไหลน้อยนะพี่แต่เจอที่หาดเนี่ย
เอคะ
ใช่ใช่ปลาไหลน้อยเจอไม่กี่ตัวเองนะปลาไหล
มอเร่ใช่ไหมเออใช่
ใช่
พี่เอชอบปลาแมนดาริน นี่เป็นครั้งแรกเลยนะที่พี่เอได้เห็น
โอ้โห
จิ๊ดเนี่ยแหละจิ๊ดจิ๊ด
Mating
อ่า
จิ๊ด แต่ไปรอ15 นาทีเพื่อไปดูมัน ครับโอ้ประทับใจมากสีสันมันสวยนะ
โอ้โห นะ
น่ารักเนาะ
น่ารัก
น่ารักน่ารักแล้วพี่อาร์ตล่ะครับ
คุณน้าล่ะคะ
พี่อาร์ต ชอบ เนี่ยซามาไร
ชอบอ้อม
อยู่แล้ว
ไม่ใช่
ชอบ Samurai House Reef ตรงเนี้ยนะครับ ตรง jetty ที่เขาเป็นท่าเรือ มันจะเป็นเสาเป็น pillar อะไรต่างๆ แล้วก็จะมีปะการังมีปลาเป็นฝูง มีปลาเล็กปลาใหญ่ปลาเล็กปลาน้อย
เออ ไปว่าน้องเต็มชอบอัน
เต็มไปหมดเลย นะ
มีสัตว์
นี้
ตื่นตาตื่นตาใช่
หายากด้วย
มีกุ๊ปปี้ก้อง
ดูบิ
อ่
ดูบีกอง
กอง
าใช่เดวิดกอง
ใช่ใช่ใช่
สัตว์ประจำ
ทั้ง
ชอบอันเนี้ยครับมันมีสีสันดี
ถิ่น
เออแล้วรักชอบที่ไหน
นี่แหละครับทีเดียวกันเลยมันมาปั๊บเนี่ยลงไปปั๊บเจอเลยอ่ะ
ใช่เนาะ
ลงไปเฮ้ย
เราไปดูบิกองเลยอ่ะ
เจอเลยอ่ะโอ้โหแล้ว
เออ
เห็นฝูงปลาดุกไหม
อ่าใช่ตัวเล็กๆตัวเล็กๆกับตัว
น่ารักอ่ะ
ลูกปลาดุก
ดำนะสีดำๆนะเอ
น่ารักอ่ะ
catfish น่ารักอ่ะเออใช่
อ
ดูบิเล่ก็สวยใช่ไหม
ใช่ใช่
อ๋อก็ชอบที่นี่เหมือนกันค่ะที่นี่นะคะข้างล่างมันเยอะมากเลยลงไปปุ๊บเจอดูบิกองเลยจริงๆมีดูบิกองตั้ง3ตัวเนาะตัวแรกที่เราเจอเป็นลูกนะพี่เนาะ
ใช่
แล้วก็ไปเจอตัวใหญ่ๆ2ตัวชอบมากเลยที่นี่
คราวนี้พี่เอชอบอย่างเพราะว่าเราไปได้ภาพสัตว์ที่หายากแล้วมันก็จะเจอเฉพาะ papua New Guinea ใช่ไหม
ค่ะ
พี่นัทถ่ายรูปมาได้เยอะแยะเลย
นั่นก็คือ pygmy
ปิก
Pygmy
seahorse
มี่อ๋อ
seahorse
ไปเจอ pygmy seahorse ตัวปี๊ดนึงเจอตั้ง2ตัวนะพี่เนาะ
ไพโนเฟีย
มันมีสองพันธุ์ที่เราเจอกัน
เออ
ตัวแรกคือพันธุ์บันเจบันติคือพันธุ์ที่ตัวกลมๆกลมๆอีกตัวหนึ่งเป็นพันธุ์ของที่นี่เขาเรียกว่า
ค่ะ
Milne Bay pygmy seahorse ตัวมันจะดำๆบางๆแล้วก็มี
สีน้ำตาลน้ำตาลเหลืองๆเออ
ขนข้างหลังสองเส้น
อุปสรรคล่ะครับที่นี่
เออ
อุปสรรคเป็นไง มีอะไรบ้างฮะอุปสรรค
น้ำแรงมากค่ะเหนื่อยขึ้นมานอนหลับสลบ
ได้ไหนประทับใจที่สุดครับ
ใจที่ leader เขาทำท่าอย่างนี้ครับพี่
หมายความว่าไงฮะ
อะไรนะ
เราก็นึกว่า
Rhinopias
ไร
ให้ลงไปดูอะไร
อ๋อเขาบอกว่าอะไรคะมันหมายความว่า
อ๋อ
คือปลาอะไรนะครับที่
ไรโนเพียส
ไลโนเพียส
ใช่
Rhinopias
เอออันนี้ก็เจ๋ง
พี่นัทจับภาพได้สวยมากจริงๆครับ
ชื่ออะไรครับภาษาไทย
อ่ามันเป็นปลาแมงป่อง ปลาแมงป่องขนยาว
ปลาแมงป่องขนยาว
ปลาแมงป่องขนยาวไลโนเพียส
มีหลายสี
มีหลายสีครับไรโนเพีย
แต่ที่เราเจอก็สี
ที่เห็น
สมีหลาย
เหลืองหรือ
แต่เราเห็นสอง
สีเขียว
สีเขียว
สีนะ
เขียวเขียวเขียวอ่อนๆเนี่ยประมาณเนี้ยนะ
สีเขียวสีดำ
นะ
ใช
อ้าว
อ่า
เขียว
ไลโนเพี
่
ดำกับดำ
ยส
อ่าฮะ
เจอสองตัวน่ารักมากเลยนะ
ที่ไครนอยซิตี้โอ้
กรีนอย
ไพรนอย
น้ำแรงมาก
ซิตี้น้ำแรง
น้ำแรงแบบว่าเหนื่อยมากอ่ะ
ไม่ต้องทำอะไรเลยไหลตามน้ำ
แต่ยังไม่แรงเท่ากับอีกวันหนึ่ง
ใช่
อ๋อ
ผมว่าอีกวันหนึ่งแรงกว่านะ วันที่เราลงที่โจสรีฟ
ใช่ใช่นั่นแรงมาก
อ่าสวัสดี
โจรีฟได้สองใช่ไหมเพราะน้ำแรง
พวกฉลามก็พอมีนะ
เออฉลามก็มี
อืม
แต่ฉลามมันไม่ใช่อุปสรรคเรา
อยู่ ใช่ใช่
อะไรเป็นอุปสรรคเราคะ
นะ
กระแสน้ำกระแสน้ำ
กระแสน้ำที่มันแรงมาก
แต่
ที่นี่แรงมาก
ว่ายตามไม่ทัน
ต้องถือว่าไอ้คำว่าอุปสรรคนี่มันก็เป็นประสบการณ์ที่ดีนะทำให้เราได้ฝึก
อ่า
skill ของเรานะฮะใช่ไหมพี่เอ
ใช่ใช่ใช่
คนก็น่ารักนะไม่ได้เป็นอย่างแบบที่เราเข้าใจตอน
เออ
เราคาด
แรกนะ
คนป่า
ว่าคนไม่น่ากลัวเนอะ
อ่า
ไม่คาดว่าคนจะน่ากลัว
จริงๆคนก็ค่อนข้าง friendly ครับแบบ
ยิ้มทุก
แขก
น่ารัก
คนเลย
ที่มาเยือนมาก
มาก
เออ
คือคน
แต่คนที่นี่ชอบอย่างหนึ่ง
ถ่าย
ชอบอะไรคะ
ถ่าย
รูป
ชอบถ่าย
ชอบถ่าย
รูป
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 ถ้าเรายกกล้องไปปุ๊บแกจะหยุดให้เราถ่าย
วิ่งมาทันที
อ่
ทันที
วิ่งมาถ่ายด้วยอะเนาะ
าใช่ใช่ใช่
คือ
มีการให้อีเมลนะเคยได้ไหม
ไม่ให้
ให้ส่งรูป
ส่งรูปให้
ให้ส่งรูปมาให้หน่อย
มาให้ใช่
หน่อย
โอ้โห
ใช่ใช่
ชอบ
เพราะฉะนั้นเวลาการเดินทางมาต้องมาอย่างน้ำที่
น่ารักมาก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
คล่องแคล่วคล่องแคล่ว
ไม่เต็มแก้ว
ไม่
อ่
อ่า
ใช่
เต็มแก้ว
า
เรามาเนี่ยเรามาแบบเต็มแก้วตลอด
ใช่ใช่
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นมาเราต้องมาแบบ
อืม คล่องแค
คล่องแก้วอย่างที่พี่นัทบอกนะครับได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์ไปให้
้ว เออ เออ
เราจะรู้ว่าคนที่นี่เขา ไม่ได้เป็นอย่างที่เราคิดไว้อย่างแรก
ที่เราคิดตั้งแต่แรก
Ting ting belong all. Now believe belong all long independence. One palatine.